เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันนี้ค่ะ พระชานนท์ อุตมสาโร อายุ ห้าสิบสอง ปี พระลูกวัดวัดดอนหัน ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ได้นำหลักฐานสลิปการโอนเงิน เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกนราศักดิ์นนทบุตร รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานี ว่าถูกมิจฉาชีพหลอกให้ทำใบขับขี่ออนไลน์ จนหลงเชื่อและโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร สูญเงินไปจำนวน สี่พันหกร้อย บาทค่ะ พระชานนท์เปิดเผยว่าเคยทำใบขับขี่ไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมาบวชและหมดอายุในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งได้เห็นโพสต์หนึ่งใน เฟซบุ๊ก นะคะ บอกว่าสามารถต่อใบขับขี่ได้โดยไม่ต้องไปที่สำนักงานขนส่ง ด้วยความที่หลงเชื่อจึงได้ส่งเอกสารและหลักฐานการโอนเงินไป โดยโอนไปให้หลายครั้งหลายบัญชีรวมเป็นเงิน สี่พันหกร้อย บาท แต่ก็ยังไม่ได้ใบขับขี่ตามที่ตกลงกัน มิจฉาชีพอ้างว่ายังดำเนินการไม่ครบถ้วน บ่ายเบี่ยงไปเรื่อย จึงคิดว่าถูกหลอกแน่นอนเลยตัดสินใจมาแจ้งความค่ะนางสาวปานันถนัดค้าขนส่งจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยทางโทรศัพท์ค่ะว่ากลุ่มมิจฉาชีพที่แอบอ้างว่ารับทำและจัดหาใบขับขี่ทางออนไลน์โดยไม่ต้องสอบหรืออบรม เรื่องนี้ไม่เป็นความจริง การดำเนินการด้านใบอนุญาตขับรถทุกชนิด ทั้งการขอใหม่และการต่ออายุ กรมขนส่งทางบก มีบริการจองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งประชาชนสามารถระบุเลือกสำนักงานขนส่งที่สะดวกต่อการเดินทางได้หากพบเห็นการโฆษณาแบบนี้นะคะ ขอให้สันนิษฐานว่าเป็นมิจฉาชีพและอย่าหลงเชื่อโอนเงินโดยเด็ดขาด อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการถูกนำข้อมูลส่วนตัวไปแอบอ้างทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย รวมถึงการนำไปใช้ในการก่อคดีอาชญากรรมร้ายแรง โดยจะได้รวบรวมข้อมูลมิจฉาชีพกลุ่มนี้อีกครั้ง เพื่อประสานดำเนินการตามกฎหมายป้องปราบไม่ให้เกิดเหตุซ้ำบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ